ดันยางพาราทำถนนบึงกาฬศูนย์กลางปลูกยางแดนอีสาน สวัสดีจ้าแม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะวันที่27เวลา 14:28 น.นะคะ27 กันยายนเนาะจ้าเนาะคมนาคมคิกออฟดันยางพาราทำถนนบึงกาฬศูนย์กลางปลูกยางแดนอีสานเนาะจ้า เอามาเบิ่งรายละเอียดในเนื้อหาข่าวกันเลยเนาะค่ะ คมนาคมทุ่ม 2.7 พันล้านเดินหน้าดันยางพาราจังหวัดบึงกาฬทำแบรีเออร์ เสาหลักนำทางลดอุบัติเหตุบนถนนหวังเพิ่มรายได้ให้ชาวสวนยาง 30% นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดโครงการการนำ ยางพารามาใช้เพื่อปรับปรุงเพิ่มความปลอดภัยทางถนน Kick Off พร้อมด้วยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายทรงศักดิ์ ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสุภชัยโพธิสุรองประธานสภาผู้แทนราษฎรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ อธิบดีกรมทางหลวงอธิบดีกรมทางหลวงชนบท อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมงานจังหวัดบึงกาฬนะคะ มาดูรายละเอียดกันต่อเลยนะคะ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าการนำโครงการนำยางพารา มาใช้เพื่อปรับปรุงความปลอดภัยทางถนน ทั้งในส่วนของเครื่องกั้นถนนครอบยางพาราและหลักนำทางอย่างธรรมชาติหรือ เริ่มคิกออฟที่จังหวัดบึงกาฬในวันนี้ก็เนื่องจากจังหวัดบึงกาฬถือเป็นเมืองหลวงของการปลูกยางพารานะคะ ในภาคอีสานเนาะจ้ะเนาะจังหวัดบึงกาฬจังหวัดหนองไม้ในภาคอีสานเป็นศูนย์กลางเลยนะคะมีการปลูกยางพารามากกว่า1ล้านไร่รองลงมาก็คือจังหวัดนครพนมจังหวัดเลยซึ่งกระทรวงคมนาคมและกระทรวงเกษตร และ ได้เดินสายเริ่มต้นคิกออฟโครงการในครั้งนี้นะคะ สำหรับการผลักดันโครงการการให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเป็นเรื่องจำเป็นที่นอกจากโครงการจะมีส่วนสำคัญในการปรับปรุงความปลอดภัยบนท้องถนนแล้วจะมีส่วนสำคัญในการนำยางพารา ซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรมาใช้สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรชาวสวน หลังจากเริ่มคิกออฟตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคม 63 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไปคิดเอาโครงการที่จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดสตูลก่อนหน้านี้นะคะ รวมทั้งการนำงบประมาณที่ได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีก้อนแรกมาใช้ดำเนินโครงการในวงเงิน 2,700 ล้านบาทก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่น ที่โครงการจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ในระยะยาว หลังจากการใช้วงเงินดังกล่าวหมดไปนะคะเดือนพฤศจิกายน 63 กระทรวงคมนาคมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะมีการขออนุมัติงบประมาณโครงการ ต่อในวงเงินใกล้เคียงกันซึ่งผลของโครงการขณะนี้ได้ส่งผลดีต่อราคายางโดยปัจจุบันเมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา ในส่วนของราคาแผ่นยางดิบธรรมชาติมีราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 61 บาทปรับราคาก่อนหน้านี้ที่ราคากิโลกรัมละ 43 บาท หรือราคาเพิ่มขึ้นประมาณ 30% นะคะอันนี้ก็เป็นข่าวดีกับพี่น้องชาวสวนยางเนาะจ้ะเนาะ ส่วนราคายางก้อนถ้วยซึ่งเกษตรกรชาวสวนยางในภาคอีสาน ทำเป็นผลผลิตแล้วเอาไปขายนั้นปัจจุบันราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 13 บาทปรับราคาขึ้นก่อนหน้านี้เป็นกิโลกรัมละ 20 บาทนะคะ เพิ่มขึ้น 30% นะจ๊ะเนาะก็ยืนยันว่าในระยะยาวนั้นจะ ขับเคลื่อนการรับซื้อยางพาราในพื้นที่โดยกลไกของสหกรณ์จังหวัด ที่กำกับโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งที่ผ่านมาทราบว่าราคาที่รับซื้อกิโลกรัมละ 21 บาทชาวสวนยางต้องขาดทุนไปกิโลกรัมละ 25 บาทชาวสวนยางพออยู่ได้อย่างไรก็ตามรัฐบาลจะพยายามผลักดันให้มีการรับซื้ออยู่ที่ราคา 28-30 บาทต่อกิโลกรัมนะคะรวมถึงการผลักดันโครงการนี้อย่างต่อเนื่องจะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพียงพออย่างยั่งยืนทั้งนี้ปริมาณการใช้ยางพาราโครงการดังกล่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่าก่อนหน้านี้ในปี 2562 มีปริมาณการใช้น้ำพาราสดน้ำยางพาราสดนะคะในโครงการของรัฐมากกว่า 129,000 ตันแต่เมื่อมีโครงการนำร่องการนำยางพารามาร่วมผลิตใช้อุปกรณ์ความปลอดภัยบนท้องถนนใน 3 เดือนก็พบว่าปริมาณการใช้ยางพารามากกว่า 50,000 ตันซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่ใช้เท่ากับปริมาณในปี 61 นะคะอันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวสวนยางนะคะศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬเนาะจ้ะเนาะเพื่อนก็จะเดินหน้าโครงการต่อไปนะคะเมืองปลูกยางพาราแดนอีสานนะคะที่จังหวัดบึงกาฬสำหรับข่าวนี้แม่ไก่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งพี่น้องที่ชาวสวนยางทางภาคอีสานนะคะเนาะก็จะได้รับรู้ข่าวสารทั่วกันนะคะสำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณผู้ที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ